เอาขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ยลำบากเลยชาวนาพี่น้อง เตี้ยรถติดลมก็ยากจังซี่ติล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เจ้าของนาเพิ่น ช่วยเหลือหยังเพิ่นได้บ่ล่ะเจ้าของนาเพิ่นน่ะนะ อ่า
เดี๋ยวก็ขึ้นเนาะ
เดี๋ยวก็คืน เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิอีกขั้นนะเด้อนี่เด้อนี่ โอ้ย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 ขึ้นมาเนาะนี่ขึ้นมาเนาะ เอารองเท้ามาให้เขาด้วยนั่นนะ รองเท้ามานำแน่นั่น